นี่นะครับ และนี่ก็คือ ไตรโคเดอร์มาเชื้อสดนะครับ ที่ผมได้ทำไว้เมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สปอร์เชื้อรานะครับ เริ่มเปลี่ยน จากสีขาวเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ถือว่าเชื้อคุณภาพดีมากเลยนะครับผมเนี่ย เชื้อที่แรกที่เขาขึ้นมาเนี่ย เขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ นะ เห็นไหมครับ แล้วก็พอเชื้อเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มลักษณะนี้นะครับ นี่เพิ่งจะวันที่3นะครับผม ก็หลังจากที่เรา นำข้าวใส่ถุงนะครับ หยอดหัวเชื้อไปนะครับ เชื้อเดินลักษณะนี้เห็นไหม ติด เขียวเข้มดีทุกถุงนะครับ ก็ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการ ขยำถุงนะครับ เพื่อให้เชื้อเดินทั่วกันทั้งถุงนะครับผม ลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเท่ากับว่า คลุกนะครับ ให้เชื้อเดินทั้งถุงนะครับผม เนี่ย คือ เคล็ดลับก็คือว่าเวลาเราหุงข้าวนะครับ ต้องหุงข้าวลักษณะร่วนๆนะครับ ไม่แฉะไม่เละ เพราะถ้าเกิดหุงข้าวแฉะเละเนี่ย มันจะจับเป็นปึกนะครับ บี้ไม่ร่วนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็น ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้อีกประมาณ 4 วันนะครับ เท่ากับรวมทั้งหมดเนี่ย 7 วัน จะได้เชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อสดที่เขียวแน่นทั้งถุงนะครับผม นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงก้นถุงเนี่ยเชื้อมันยังเดินไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาขยำนะครับ ขยำลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ข้าวที่เป็นเม็ดๆนะครับ เราจะต้องบี้ ให้เขาแตกนะครับ เชื้อจะได้เดิน ทั่ว นะครับผม ลักษณะนี้เลย แล้วก็ วางไว้ใน ที่ที่แดดส่องถึงนะครับผม เพราะว่าเชื้อเขาก็ต้องการการเจริญเติบโตนะครับ ต้องการแสงแดดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าวางตากแดดนะครับ เพียงแค่มีแสงสว่างนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจะผึ่งไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ การเจาะรูระบายอากาศเนี่ย ถ้ารูมันใหญ่ไปนะครับ อย่างเช่นบางคน ใช้เข็ม 3 อัน 4 3 เล่ม 4 เล่มนะครับ รวมกันแล้วก็เจาะรูทีเดียว พอรูมันใหญ่ไปเนี่ย พวกมดเล็กนะครับ มันจะเข้าไปกินข้าว ข้างในนะครับผม เพราะฉะนั้น เข็มรูเล็กๆเนี่ยแหละครับ ดีที่สุด เจาะให้มากรูหน่อยนะครับ ของผมแค่ประมาณ15รูถึง20รูเองนะครับ ก็ใช้ได้แล้วเห็นไหมครับ อัตราการใช้เนี่ยคือถ้าเกิดเชื้อเดินดีเขียวเข้มมากๆเนี่ย ถุงนึงนะครับผมก็จะใช้กับน้ำได้ถึง200ลิตรเลยนะครับ เพราะเรามองว่าเดี๋ยวเชื้อเนี่ยพอเวลาเขาลงดินแล้วเขาก็จะไป ขยายในดินเพิ่มได้อีกนะครับผม โดยการกินเชื้อราอื่นเป็นอาหารนั่นเองนะครับ ทำให้เชื้อเขาเพิ่มปริมาณในดินได้อีกนะครับผม ไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถผสมกับ ปุ๋ยนะครับฮอร์โมนนะครับ ก็คือ ฮอร์โมนพืชเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับเว้นแต่ สารเคมีกำจัดโรคพืชนะครับที่ งดเว้นนะครับสารกำจัดแมลงก็สามารถ ผสมร่วมกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนนะครับท่านสามารถใส่ไตรโคเดอร์มา ลงไปในการฉีดครั้งเดียวได้เลยนะครับผม โอเคครับ เห็นไหมครับอีกถุงนึงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แปลงนะครับว่า ต้นทุเรียนที่ผมใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย แล้วความสมบูรณ์ของต้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝน นะครับผมหลายๆแปลงหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหา เชื้อรารากเน่าลงโคนนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนของท่าน ตายลงนะครับหรือว่าเป็นโรคนะครับผมแต่สวนผมนี่ ระบบรากยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะครับผม ก็เพราะว่าได้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับช่วย สร้างภูมิคุ้มกันให้กับโรคพืชนะครับแล้วก็ ป้องกันกำจัดเชื้อราอื่น ที่ มันเป็นปฏิปักษ์กับพืชนั่นเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็ เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รออีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ เชื้อที่เราทำไว้เนี่ยมันจะเขียวมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายทำให้ดูทีหนึ่งพร้อมกับวิธีการนำไปใช้ นะครับผม แต่เดี๋ยว ผมจะพาไปดูในสวนนะครับว่าทุเรียนที่ผมได้ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะปลูกในสภาวะที่ชื้นแฉะนะครับ แต่ว่ารากเขายังสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ต้นสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีเชื้อรา มารบกวนนะครับผมไปครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไป เที่ยวชมในแปลงนะครับว่าทุเรียนที่ผมได้ใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็ มันจะมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยเป็นเชื้อรานะครับถึงแม้ว่าสภาพพื้นดินที่ผมปลูกเนี่ยมันจะชื้นนะครับแล้วก็ ฉ่ำแฉะนะครับอยู่กับ ใกล้น้ำเลยลักษณะนี้นะครับ ก็นี่ฝนไม่ตกมา3วันนะครับอาจจะเห็นว่าดินแห้งนะครับ นี่คือดินแห้งของผมแล้วนะครับปกตินี่ มันจะเละเละเลยนะครับเนี่ย อันนี้ต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับผมเห็นไหมครับ สภาพก็ สวยอุดมสมบูรณ์นะครับคือผมจะใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาผสมน้ำแล้วก็ราดบริเวณโคนต้นนะครับผม ซึ่ง มันใช้ได้กับทุเรียนทุกสายพันธุ์นะครับมาเดี๋ยวผมจะพา ไปเดินดูต้นอื่นๆบ้างนะครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก็ต้นนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ นี่ครับ กำปันพวงนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับก็ สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้จะยก โคนสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็แต่ก็อยู่ติดน้ำ เหมือนแทบทุกต้นนะครับ ลักษณะนี้ นะครับนี่รากของเขานะครับเดี๋ยว รากมันเริ่มลอยแล้วเดี๋ยวผมจะต้อง เอาดินขึ้นมาทำโคนเสริมโคนนะครับผม นี่จะเป็นกำปั่นพวงนะครับ แล้วก็จะมี กบสีนาคนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูกบสีนาค นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ เนี่ยสภาพดินก็จะ แฉะลักษณะนี้นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็จะเป็น กบสีนาคนะครับ ป้ายอยู่ไม่เอ่ย นี่ครับ กบสีนาคนะครับเนี่ยกบสีนาค ลักษณะใบเขาจะ ให้ดูใบนะครับ ใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับปลายใบแหลมๆ นะครับใบใหญ่ๆ ป้อมๆใหญ่ๆนะครับไม่เหมือนหมอนทองนะครับผม อันนี้คือพันธุ์กบสีนาค นะครับ คือกบสีนาคนี้ซื้อต้นสูงมาแล้วนะครับจากสวนตะก้านนะครับผม ก็เลยต้องเอาไม้ดามยอดไว้ก่อนไม่งั้นยอดเขาเอ็นล้มนะครับ มาเดี๋ยวไปดู ต้นอื่นอีกนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างภายในแปลงนะครับผม ก็ เดี๋ยวในเรื่องของหลังคาเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี2ชั้นนะครับสลับชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มรื้อที่2ชั้นเนี่ยออกบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย ผมคิดว่าพืชเขาต้องการแสงแดดมากพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หมอนทองนะครับผม นี่หมอนทองอีกต้นหนึ่งเหมือนกันดูความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเนี่ยแหละครับเพราะว่า ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ปลูกทุเรียนนะครับ นี่เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งออกไปนะครับเมื่อเช้านี้เองเห็นไหมครับ ก็คือแต่งให้เขามีลักษณะโป่งนะครับ กิ่งจะได้พัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือหมอนทองนะครับก็เนี่ย จะเห็นว่าปลูก ติดกับน้ำ เห็นไหมครับลักษณะนี้ นี่เลย นี่อยู่กับน้ำแบบนี้นะครับ ก็ได้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยแหละครับถึง อยู่แฉะๆแบบนี้ได้โดยที่ไม่เจอปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับผม มีพันธุ์อะไรอีกบ้างเอ่ย อีกเยอะนะครับแต่มันอยู่ไกลเดี๋ยวพยายามเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็เดี๋ยว พาไปดู ลักษณะของรากที่เขาออกมานะครับว่าที่ผมใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยแล้วรากเขาอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับต้นนี้เป็น หมอนทองเล็กนะครับ ปลูกไว้ นี่ นี่เห็นรากเขาไหมครับ นี่คือรากทุเรียนที่โผล่พ้นดินออกมาเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้น้ำขังลักษณะนี้นะครับ รากแช่น้ำนะครับ น้ำขังแล้วก็รากทุเรียนนะครับลงมาแช่น้ำ เนี่ยลักษณะเนี่ยสีเนี่ยครับสีส้มๆเนี่ย คือรากทุเรียนนะครับ โคนต้นนี่ความชื้นสูงนะครับ มอสขึ้น ลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็รากเริ่มออกรอบต้นแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ ออกมาฝั่งนี้แล้วเนี่ยคือถ้าเกิดระบบรากเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ มันก็จะมีการ พัฒนาได้ไวนะครับ ทุเรียนจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ฝั่งนี้จะติดน้ำนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ นี่คือรากทุเรียนนะครับ นี่เลยชัดๆเลยครับลอยมาข้างบนแบบนี้ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยรากทุเรียนสวยๆเลยเห็นไหมครับ ก็ได้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยครับผม เวลาใช้เชื้อสดนะครับผมก็จะมาละลายน้ำแล้วก็ราดบริเวณรอบโคนต้นลักษณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยโคนเนี่ยครับเขาจะพัฒนาแตกรากออกมานะครับผม เห็นไหมครับว่าทุเรียนผมปลูกอยู่ติดน้ำลักษณะนี้นะครับจะไม่เจอปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับผม เพราะรากเขาแข็งแรงนะครับ พาไปดูต้นอื่นในแปลงเรื่อยๆนะครับผม หลายๆท่านอาจจะแปลกใจนะครับว่า ผมสามารถปลูกได้นะครับอย่างที่บอกว่า รากฐานสำคัญนะครับเหมือนกับว่าเวลาท่านปลูกบ้านนะครับท่านก็ต้องลงเสาเข็มให้แน่นหนานะครับ ไม่ใช่ว่าเสาเข็มเล็กๆเจอรถ10 ล้อวิ่งผ่านก็บ้านพังแล้วไม่ใช่นะครับถึงแม้ว่า ข้างในท่านนะครับจะ สวยหรูดูดีขนาดไหนนะครับโซฟาหลักแสนนะครับ เครื่องครัว built-in นะครับ หมดเป็นแสนๆแต่เสาเข็มท่าน ไม่แข็งแรงนะครับบ้านพังลงมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะพังลงไปได้เลยนะครับผม ก็ เหมือนกับทุเรียนนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะฉีด ฮอร์โมนนะครับ ฉีดปุ๋ยกระตุ้นยอดกระตุ้นใบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระบบรากท่านไม่แข็งแรงแล้วเนี่ย เวลาเจอโรคเจอแมลงนะครับหรือว่าเนี่ยอย่างฝนตกเยอะๆนะครับ เจอปัญหาดินฉ่ำแฉะขึ้นมารากท่านไม่แข็งแรงรากท่านรับไม่ได้เนี่ย พอรากเน่าเสร็จเนี่ยครับมันจะส่งผลถึงยอดถึงใบ แล้วก็ผลกระทบอื่นมันจะตามมาด้วยนะครับผม อันเนี้ยยอดผมเดินดีนะครับสังเกตว่ายอดอวบ สมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับผมเห็นไหมครับ ยอดเดินดีอันนี้เป็นหมอนทองนะครับ นะครับ ยอดดีนะครับยอดอวบยอดอวบยอดใหญ่นะครับผมแล้วก็ดูโคนต้นเห็นไหมครับ มีน้ำ แทบทุกต้นนะครับที่จะปลูกอยู่ติดน้ำลักษณะนี้เห็นไหมครับ โคนต้นนี่คือเนี่ย มันมีทั้งไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็ตะไคร่ นะครับ ทำให้ช้ำแฉะนะครับผม ดูโคนต้นรอบๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้นนี้จะมีราก โชว์ให้เห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม หาดูให้นะครับ อันนี้รากเปลี่ยนสีแล้วนะครับนี่คือรากทุเรียนเห็นไหมครับเนี่ยครับรากเขาลงมาแช่ในน้ำนะครับแต่ว่ารากเนี่ยไม่ได้เน่าแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะ สะกิดเปลือกให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ย รากเขายังสดอยู่เห็นไหมครับ สีในรากเป็นลักษณะนี้นะครับ คือรากยังสดนะครับรากยังไม่แห้งตายนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถ อยู่แฉะๆกับน้ำอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งรากนะครับ นะครับนี่รากทุเรียนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับรากยังสดอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยโคนต้นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยรากก็เดินมาตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยรากแข็งแรงนะครับ ต้นทุเรียนก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ อ๋อนี่ครับอันนี้มี สายพันธุ์อื่นนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก็จะมีที่ลงมาใหม่นะครับ นี่เลยนะครับชมพูพาน จากบุรพาพันไม้ครับ ก็อันนี้เพิ่งลงไม่นานนะครับสังเกตว่า มอสยังไม่ขึ้นนะครับลงไว้ประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับ เพิ่งจะเริ่มแตกยอดออกมานะครับ สังเกตเห็นได้ว่าถ้าต้นไหนที่ปลูกมานานๆแล้วเนี่ยมอสเขาจะจับโคนต้นเขียวเลยนะครับอันนี้เพิ่งจะลงไม่นานนะครับผม พันธุ์ชมพูพานครับ ต้นนี้ นี่ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ ซื้อมาจากบุรพาพันไม้นะครับไซส์นี้150 บาทนะครับ เนี่ยยอดเริ่ม พัฒนาออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ ยอดแตก ทุกกิ่งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ ทองตำตัวนะครับ นี่ครับ ทองตำตัวครับผม จากบุรพาพันไม้นะครับ ครับ ก็แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับกบมงกุฎ นะครับนี่ นะครับกบมงกุฎ นะครับ เพิ่งจะปลูกได้ไม่นานนะครับมอสยังไม่ขึ้นเยอะ เพราะยอดเพิ่งจะเริ่มเดินมานะครับ นี่ครับใบจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ สายพันธุ์กบนะครับผมกบมงกุฎ ร้านเดิมครับบุรพาพันไม้นะครับผม โอเคครับ ไปพาชมต้นอื่นเรื่อยๆนะครับผม ก็ ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้นนี้น่าจะจำได้ว่าผมถ่ายทำไปในคลิปลายแดงลงนะครับ ตอนนั้นที่มาถ่ายทำนั่นยอดเพิ่งจะเริ่มแตกนะครับ ก็ เนี่ยครับพอเราป้องกันกำจัดลายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่ทำลาย ให้มันแย่ไปกว่านี้นะครับผม แล้วก็ ลดการแพร่ระบาดจากลายแดงนะครับ ไปยังสู่ต้นอื่นๆด้วยนะครับผม ต้นนี้ก็หลังจาก ฉีดยาป้องกันกำจัดไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใบก็มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ใบอ่อนออกมานะครับ สวยแล้วครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหมอนทองนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ ชีวภัณฑ์ควบคุมโรคพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้เพื่อนๆที่ทำเกษตรหลายๆท่านนะครับ ได้ นำไปทดลองทำใช้กันดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันประหยัดต้นทุนเรานะครับ มากกว่าท่านไปซื้อสารเคมีนะครับ แล้วก็ไม่ดื้อยาด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะสรรหาเนื้อหาสาระดีๆนะครับ มาทำคลิปเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในโอกาสต่อๆไปนะครับผม ก็ถ้าไงเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจในช่องสวนตาแป้งทุเรียนนนท์ด้วยนะครับ ผมต้นบ้านค่าย หมอดินประจำตำบลบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ